ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงไพ่ของเราวันนี้ก็ดูแบบ random เช่นเคยนะ คือการดูแบบที่เปิดคลิปนี้มาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานจะตรงกับดวงชะตาคุณมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขออนุญาตย้ำกันทุกครั้งเช่นเคยว่าการดูดวงของเราเป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนบ้างก็เป็นไปได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่านำเอาคำทำนายใดๆคำพยากรณ์ใดๆในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้รับชมรับฟังเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณ ถ้าทักมาในเวลาทำการผมจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ตอบให้ตามคิวในแต่ละวันนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่ทักใครไปก่อน จะไม่ติดต่อใครไปก่อน คุณต้องติดต่อมาหาผมเท่านั้นตามช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่ เพิ่งได้รับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้มากด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆคลิปต่อจากนี้ไปนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ อืม น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรจะบอกคุณ มีอะไรจะเตือนคุณหรือไม่ช่วงเวลานี้อัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้ตามวิธีการของไพ่ยิปซีเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็มาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ คุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles สิบไม้เท้า Ten of Wands สองเหรียญ Two of Pentacles เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ราชินีถ้วย Queen of Cups อัศวินไม้เท้า Knight of Wands ห้าเหรียญ Five of Pentacles ไม่ต้องกังวลห้าเหรียญนะครับ สี่เหรียญ Four of Pentacles ดูแล้วเป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวหรือพัฒนาสิ่งใดๆ uh, The Magician ยึดมั่นในความถูกต้องแล้วจะดีเองนะ สิบถ้วย Ten of Cups ดูแลครอบครัวคนใกล้ชิดให้ดี โอเค Justice คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ ถ้าคุณทำความดีงามมาโดยตลอดคุณจะประสบผลสำเร็จด้วยดีนะครับ มาขยายความกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะครับ เริ่มจากใบแรกแถวแรกมีแนวโน้มที่ช่วงเวลานี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการ เจริญเติบโตก้าวหน้าในเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวใดๆที่คุณกำลังเพียรพยายามทำด้วยตัวเองอย่างเรียกว่าเข้มข้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจส่วนตัวหรือการตั้งหลักใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่บางท่านอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนธุรกิจแบบนี้หรือลงมือทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำเป็นช่วงการรอคอยการเจริญเติบโตรอผลหรือแม้แต่บางท่านสมัครงานใหม่อะไรกำลังรอผลอยู่แบบนี้เป็นไปได้ส่วนท่านที่ทำงานอิสระมีธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เป็นการเรียกว่าการเริ่มต้นที่ดีหรือแม้แต่ท่านที่เริ่มต้นมาสักพักหนึ่งแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นช่วงของการลงทุนลงแรงนะครับมีโอกาสที่คุณจะต้องทำงานหนักเลยแหละเพียงแต่ว่าคุณยังเอาอยู่คุณยังแบกไหวคุณไม่ต้องกลัวสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าดูหนักแต่ว่ายังแบกไหวอยู่ตามภาพเลยนะยังแบกไหวเดินไหวอยู่ สิ่งสำคัญณเวลานี้คือคุณต้องบริหารจัดการชีวิตให้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าตามภาพเลยสองเหรียญคือการหมุนเงินบริหารจัดการด้านการเงินนะอย่าทำอะไรเกินกำลังถ้าไม่จำเป็นอย่ากู้หนี้ยืมสินอย่าให้ใครยืมเงินอะไรแบบนี้บริหารจัดการในส่วนเฉพาะของตัวเองพอแบบนี้นะครับรับมาจ่ายไปตามกำลังตามสมควรนะอะไรที่เป็นเงินเก็บก็ควรเก็บอะไรควรจ่ายก็ต้องจ่ายไปเพราะถ้าบางทีไม่ยอมจ่ายในสิ่งที่ควรจ่ายมันจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับแต่คุณจะยังดูแล้วจะยังไปได้ด้วยดีนะครับคุณเป็นเลือดนักสู้คุณเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งอุตสาหะวิริยะภาคเพียรคุณไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดๆทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตเพราะคุณเชื่อว่าความสำเร็จรออยู่แล้วก็มีโอกาสเป็นดังนั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณว่าถ้าคุณดำเนินการทุกอย่างด้วยความถูกต้องความยุติธรรมนะคุณจะประสบความสำเร็จได้ในบางท่านมีดวงโชคลาภด้วยแต่ก็ไม่ใช่ว่าดูดวงดวงดีมีโชคลาภแล้วไปนั่งรอเฉยๆไม่ใช่นะครับดวงโชคลาภคือขอให้ใช้ชีวิตไปตามปกติทำงานไปตามปกติอย่าละทิ้งงานที่ทำอยู่เป็นประจำอย่าละทิ้งความขยันโชคลาภเดี๋ยวจะมามันมาเองถือว่าเป็นโบนัสชีวิตเป็นกำไรชีวิตแต่ปัจจัยหลักๆการเงินของคุณยังอยู่ที่การทำงานการที่ต้องออกแรงแบบนี้นะครับต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงินแบบนี้นะครับโชคลาภนี่ถือเป็นเรื่องกำไรเป็นโบนัสชีวิตนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ทุกท่านนะแต่มันก็มีแนวโน้มตามดวงของไพ่ชุดนี้มีโอกาสที่ชีวิตท่านจะถูกยกระดับขึ้นนะครับมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุญวาสนาที่สั่งสมมาบวกกับความขยันแล้วก็การประพฤติปฏิบัติตนปฏิบัติตัวในเวลาณปัจจุบันนี้คุณทำอย่างไรมักจะได้อย่างนั้นเห็นผลทันตาไม่ต้องรอนานเกินกว่าเหตุท่านที่ลงทุนใดๆไปลงแรงใดๆไปมักเห็นผลภายในอย่างเร็ว สองสาม เดือนก็เห็นผลแล้วอย่างช้าหกเดือนถึงหนึ่งปีก็เห็นผลแล้วแบบนี้ชีวิตมีโอกาสถูกยกระดับมากขึ้น คุณมีคนแวดล้อมที่ดีเพื่อนร่วมงานดีคนช่วยเหลือดีเพื่อนดีมิตรดีเรียกว่าคนแวดล้อมใครก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าที่เกี่ยวข้องกับคุณทั้งโดยตรงโดยอ้อมล้วนดีเป็นส่วนใหญ่คนส่วนน้อยที่ไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่เขาจะไม่มีบทบาทอะไรกับชีวิตคุณมากมายนัก เขาจะเรียกว่าอาจจะมองอยู่ห่างๆบางคนอาจจะแอบสนใจอยู่ห่างๆแต่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแต่ก็ไม่ได้มาขัดขวางอะไรนี่คือความโชคดีของคุณที่คนส่วนใหญ่ดีกับคุณอาจจะมีบ้างบางจังหวะที่การเงินอาจจะสะดุดติดขัดตามความไพ่ห้าเหรียญนะครับแต่คุณไม่ต้องกลัวมันเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเราที่ไม่สามารถจะราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาได้มันต้องมีช่วงขาขึ้นขาลงบ้างสะดุดบ้างล้มบ้างหยุดพักบ้างเอาฟื้นฟูเติบโตขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้แล้วก็สะดุดอีกรอบอะไรแบบนี้บางคนมีบทเรียนแล้วระมัดระวังมากขึ้นการสะดุดการผิดพลาดก็จะน้อยลงแบบนี้ซึ่งคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยากจะสื่อสารจากตามหน้าไพ่นะว่าช่วงเวลานี้ขอให้เป็นช่วงเวลาของการเก็บออมเก็บหอมรอมริบการสร้างเนื้อสร้างตัวถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปช่วยใครมากเกินกำลังมากเกินกว่าเหตุที่แนะนำแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เห็นแก่ตัวแต่ก่อนจะช่วยใครได้เราต้องมีความพร้อมก่อนนะครับมิฉะนั้นจะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมไม่ประสบความสำเร็จใดๆเลยถ้าเราไม่พร้อมเรายังลำบากแล้วเรายังพยายามดิ้นรนช่วยคนอื่นมันจะกลายเป็นไม่สำเร็จสักคนหนึ่งเลยเป็นเตี้ยอุ้มค่อมแบบนี้อะไรทำนองนี้นะครับ สิ่งที่คุณควรทำเพิ่มณเวลานี้นะก็คือการสวดมนต์อ้อนวอนอธิษฐานขอพรอะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออย่างไรก็แล้วแต่นับถือศาสนาใดก็แล้วแต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญอยู่ที่ความศรัทธาอย่างสูงสุดถ้าคุณมีความศรัทธาอย่างแรงกล้านะครับทำตามความเชื่อของคุณมันอธิษฐานมันขอพรถ้าสวดมนต์ได้อะไรได้ก็ทำไปจะยิ่งเป็นการเสริมบุญบารมีเสริมดวงเป็นการเปิดทางสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดผลสำฤทธิ์เกิดผลที่ดีรวดเร็วยิ่งขึ้นตามกำลังแรงบุญได้ด้วยนะครับนอกจากนี้การทำบุญที่อื่นการทำบุญใดๆการสวดมนต์ภาวนาใดๆอย่าลืมทำบุญกับพระที่บ้านพระในบ้านดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ถ้าท่านยังอยู่นะครับหรือดูแลผู้มีพระคุณท่านใดก็แล้วแต่ถ้ายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดูแลกันไปให้ดีอย่าลืมดูแลพระในบ้านและคุณจะเจริญก้าวหน้านะครับจะมีความสุขความเจริญส่วนท่านที่คุณพ่อคุณแม่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้มีพระคุณล่วงลับไปแล้วก็ท่านก็สามารถเป็นคนดีนะครับตั้งจิตดีๆอธิษฐานถึงท่านอุทิศส่วนกุศลให้เป็นระยะระยะแบบนี้ก็ได้เช่นกันคนเราพลังงานยังคงอยู่ไม่ว่าจะตัวตนจะไปอยู่ภพชาติไหนนี่คือเรื่องความเชื่อนะความเชื่อใดๆก็แล้วแต่ทำบุญกับพระในบ้านอย่าลืมนะครับสำคัญมากเลยความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญก็คือคุณมาถูกทางแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อว่าตอนนี้คุณมาถูกทางแล้ว ขอให้คุณดำเนินทุกอย่างไปตามที่คุณเคยทำเคยเป็นอย่างไรก็ขอให้ทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเกินกว่าเหตุ แต่ก็ไม่ให้ช้าจนกลายเป็นชะล่าใจอะไรแบบนี้ ยึดทางสายกลางเป็นหลัก The Justice ตาชั่งสองข้างเท่ากันซ้ายขวาเท่ากัน การ balance ชีวิตการทำสิ่งใดที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่สุดโต่งและยึดถือความถูกต้อง ยิ่งคุณยึดถือความถูกต้อง คุณยิ่งได้สิ่งดีๆ ได้รับความยุติธรรมในชีวิต ได้รับสิ่งที่คู่ควรไวยิ่งขึ้นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใบท้ายสุดสรุปกันอีกสักหนึ่งใบส่งท้ายคลิปนี้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรท่านเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ ขอให้คำทำนายออกมาอย่างแม่นยำขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำขอหนึ่งใบนะครับ อ้าวร่วงออกมา ใบนี้เขาต้องการออกเขาหล่นออกมา Temperance โอเค ยิ่งเป็นการย้ำเตือนที่ชัดเจนว่า ไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้คุณอยู่ในทำนองคลองธรรมที่เหมาะสม เน้นย้ำตรงเรื่องการ balance ชีวิตให้ดี อย่าสุดโต่ง อย่ามากไป อย่าน้อยไป อย่าตึงไป อย่าหย่อนไปทำทุกอย่างให้พอดีแล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ